ครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีถอดล้างพัดลม Hatari แล้วก็ซ่อมมันนิดนึงครับพอดีมัน มีเสียงดังจะเรียกว่าซ่อมก็ไม่ถูก 100% ครับ พัดลมมันมีเสียงดังตอนแรกก็นึกว่าลูกปืนหรือเปล่าแต่สรุปแล้วก็ไม่ใช่นะมาดูกัน พัดลมรุ่นนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นตรงหลายรุ่นเนี่ยมันจะแกะล็อกตึ๊บแล้วก็ดึงออกมาได้เลยแต่ตัวนี้มันเป็นเกลียวนะครับมันมีเกลียวล็อกอยู่ด้านหลัง ด้านหลังอยู่ตรงนี้นะครับ เกลียวเนี่ย ใช้น็อตไขควงแฉกนะครับ ซึบแล้วก็หมุนออกมาได้เลยนะครับ ลักษณะของ น็อตเกลียวมันก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอยู่4ตัวนะครับ4จุด1 2 3 4เสร็จแล้วเราก็ถ้าเราไขออกมาก็จะหลุดออกมาประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการเอาไปล้างได้ นะแต่เนื่องจาก ตัวมอเตอร์เนี่ยมันติดอยู่ตรงนี้นะครับก็ ถ้าอยากจะให้ล้างแบบสะอาดจริงก็ต้องถอดแต่มันลำบากนะครับไม่แนะนำก็เอาผ้าเช็ดตัวพัดลมตัวใบพัดเนี่ย ดึงออกมานะครับถ้าพยายามก็ดึงออกมาได้เลยนะ แล้วปัญหาที่มีที่ผมเจอคือ ที่ผมต้อง ก็คือวันนี้พัดลมบางทีพัดลมมันเสียงดังอีเดียไอเอียดก็คือปัญหาที่ตัวใบพัดนะครับเพราะว่า ตัวใบพัดตัวนี้มันไม่มีที่ล็อกแบบ ถ้าใครเคยถอดล้างพัดลมทั่วไปนะครับมันก็จะเป็นตัวเกลียวซ้ายนะครับล็อกแต่ตัวนี้ไม่มีที่ล็อกนะครับ ตัวนี้มันเป็นอย่างนี้เลย สวมเข้าไปแต่มันจะใช้วิธีใช้ไอ้เหมือนกับไอ้ ลวดเนี่ย ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับพันเป็นกลมแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ดันเข้าอย่างเงี้ยมันเหมือนกับล้างไม่ให้ตัวนี้มันกางออกนะครับก็อยู่แต่คราวนี้ใช้ไปนานๆแล้วตัวนี้บางทีมันอาจจะยืดแล้วมันคลายนะครับ หรือมันหลุดตำแหน่งเนี่ยเราก็ต้องดันตัวนี้กลับเพราะตอนแรกผมเจอปัญหาว่าเสียงมันดัง เพราะว่าตัวนี้มันเหมือนไอ้ตัวนี้มันไม่แน่นละ นะครับก็รัดเข้าไปใหม่แต่ถ้ามันไม่แน่นอีกนะอาจจะต้องหาไอ้ตัวอะไรมาเสริมนะครับ นะแต่ตอนนี้มันยังแน่นอยู่นะครับผมก็ดันกลับเข้าไปมันคลายตัวออกมา ดันกลับเข้าไปนะครับแล้วก็เสียบเข้าไป กลับเข้าไปง่ายๆเลยนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดตอนแรกเสียงดังนะครับแล้วก็หายละเนี่ยก็เปิด ก็ไม่มีเสียงดังเอียดๆแล้วนะครับ เวลาถอดจะถอดออกมาล้างก็ต้องระวังตัวนั้นหายด้วยนะครับถ้าหายนี่ หมดกันเลยนะครับมันล็อกลำบากมันไม่สามารถเอาอะไรไปไขล็อกได้นะเพราะเราใช้ลวดอย่างนั้นล็อกอย่างเดียวนะครับ แล้วมุมมันก็ค่อนข้างไขยากนะครับผมยังสงสัยเลยถ้ามันหายผมจะทำยังไงนะแต่เนี่ยดันไปเรียบร้อยครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ประกอบกลับนะครับก็ประกอบ เอาตัวนี้กลับนะครับแล้วก็ไขน็อต ใส่เข้าไปเหมือนเดิม4ตัวนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ พลิกด้านแล้วก็ไขน็อต ก็ระวังน็อตหายด้วยนะครับ นี่พอดี จับมือเดียวนะครับเลย ใส่เข้าไป4ตัวก็จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการ ถอด ล้างพัดลม Hatari นะครับแล้วก็แก้ปัญหาวันที่มีพัดลมมีเสียงดังนะ เดี๋ยวเอียดๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยครับผมสวัสดีครับ